สวัสดีค่ะตีอยู่ที่ สาม เค เอ็น พี ยนตกิจ สาขาสามโคกปทุมค่ะ ที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ จะมีรถตู้ให้เลือกหลากหลายปีหลากหลายรุ่นมากเลยค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะตีจะมีอัปเดตรถตู้สวยๆให้ชมกันทุกวันเลยค่ะ ที่นี่นะคะจะมีรถตู้นะคะ แบบแต่ง วี ไอ พี แบบเดิมๆ เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ เครื่อง สองจุดห้า เครื่อง สามพัน ไว้รองรับคุณลูกค้าให้เลือกชมกันนะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับ มาเลือกชมนะคะ มาคุยรายละเอียดกันที่เต็นท์ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มีโปรโมชั่นหลากหลายมากนะคะ ทั้งฟรีดาวน์ จัดได้เต็มนะคะ หรือว่า ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น คุณลูกค้าก็จะได้รถสวยๆ วี ไอ พี เต็มไปใช้งานกันได้เลยค่ะ และสำหรับตอนนี้นะคะ จะมีลูกค้าหลายๆท่านนะคะที่ มีปัญหาในการเดินทางที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง หรือว่าไม่สามารถเดินทางมา ทำสัญญาหรือมารับรถได้ที่เต็นท์คุณลูกค้านะคะ สามารถติดต่อตีเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวตีมี ให้คุณลูกค้าสามารถเข้าไปเซ็นเอกสารที่สาขาใกล้บ้านของท่านได้นะคะ และเราสามารถนำรถที่ผ่าน พิจารณาอนุมัติแล้วไปส่งให้ท่านถึงที่บ้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลในเรื่องของการเดินทางค่ะ ตอนนี้เรามีบริการให้กับคุณลูกค้า เพื่อเพิ่มความสะดวกและก็ช่องทางในการทำสัญญามากขึ้นนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจและอยู่ไกลนะคะ แต่ว่าอยากได้รถตู้ไปใช้งานนะคะ คุณลูกค้าสามารถติดต่อตีมาได้เลยค่ะ คันที่จะแนะนำในวันนี้เป็น Toyota Commuter ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด สีบรอนซ์นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่อยากแนะนำมากๆเลยนะคะ ราคานี่ตอนนี้เราเอาคันนี้มาจัดโปรโมชั่นของเดือนนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราพาชมอุปกรณ์ด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ อุปกรณ์ไฟต่างๆนะคะ ใหม่มากเลยนะคะ ใหม่มากเลยค่ะ นี่นะคะ รถสวยค่ะ ราคาเบาๆด้วยนะคะ คันนี้เราเอามาจัดโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้ค่ะ คันเดียวนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ วันนี้ค่ะ ชมความสวยกันได้เลยค่ะ รถเดิมๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะ รถสวยมากปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด ด้วยนะคะ นี่นะคะ มีฝาครอบกระจกค่ะ สีบรอนซ์ด้วยนะคะ มีกันสาดค่ะ กันสาดกันน้ำฝนนะคะ อ่า ดูห้องเครื่องค่ะ นี่นะคะ ห้องเครื่อง เดิมๆเลยค่ะ เครื่องเดิมๆเลยนะคะ สภาพสวยค่ะ ราคานี้นะคะ ราคานี้มีมาไม่บ่อยนะคะนี่ค่ะ เบาะที่มีรอยตำหนินะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้ค่ะ เดี๋ยวเราซ่อมให้ค่ะ นี่เลย มีจอเครื่องเสียงให้ค่ะ จอเครื่องเล่นให้เล่นซีดีได้ คันนี้นะคะ เบาะนะคะ เบาะสามแถวเก้าที่นั่งค่ะ เบาะสามแถวเก้าที่นั่ง เป็นโทนสีเทาค่ะ นี่นะคะ โทนสีขาว โทนสีเทาค่ะ ภายในหุ้มหนังหมดแล้วนะคะ ภายในหุ้มหนังรอบคันค่ะ ผ้าม่านรอบคันนะคะ ผ้าม่านรอบคัน มีถังดับเพลิง มีทีวีจอพับ เบาะตัวนี้ก็สไลด์ได้ค่ะ นี่นะคะ กว้างค่ะ พื้นที่กว้างสะอาดค่ะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ เราจัดโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะคะ คันเดียวด้วยค่ะ บอกได้เลยว่าคันนี้ราคาเบามากๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นประตูดูดแล้วนะคะ เป็นประตูดูดแล้ว คันนี้นะคะ บอกราคาเลยแล้วกันนะคะ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะคะ ราคานี้นะคะ ถือว่าถูกมากๆ เราให้เป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รีบเข้ามาชมนะคะ ทักทายกันมาได้เลยค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ เรามาจัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่อยากได้รถปีใหม่ๆนะคะ ราคาเบาๆค่ะ นี่นะคะ มีเสาหลังด้วยนะคะ ครบมากเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่บอกว่าอยากได้รถเอ่อปีสูงๆนะคะ ราคาเบาๆ ไม่ถึงหกแสนนะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ผ่อนก็หมื่นนิดๆเองนะคะ หมื่นต้นๆค่ะ รถสวยมากค่ะ รถเดิมๆบางๆกันเลยค่ะ พร้อมใช้นะคะ จะมีลงรายละเอียดข้อมูลรถคันนี้ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ คุณลูกค้าสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ว่าผ่อนเท่าไหร่นะคะ คันนี้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะคะ นี่นะคะ ไมล์แสนแปดค่ะ ไมล์แสนแปดนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด ค่ะ ได้เครื่อง สามพัน นะคะ ปีใหม่ๆ ราคาถูกๆ แบบนี้ไปใช้งานกันได้เลยค่ะ เราเช็คทุกระบบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รถสวยสภาพดีค่ะ เราเช็คงานให้หมดแล้วนะคะ คุณลูกค้าสามารถใช้งานได้เลยค่ะ ค่ะ สวยงามมาก ถูกๆ และดีแบบนี้นะคะ เราเอามาจัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าค่ะ สนใจนะคะ ทักทายกันมาได้ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สีเทาค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ดจดสิบแปด ค่ะ